ด้านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับก็ได้ทำการเปิดศูนย์ประสานงานรักน้องใหม่นะครับเฝ้าระวังการรับน้องด้วยวิธีที่รุนแรงโดยให้รุ่นพี่ทำหน้าที่อาสาเฝ้าระวังนะครับทางนี้เพื่อเป็นการป้องกันการรับน้องที่ไม่เหมาะสมในสถาบันครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมารองศาสตราจารย์ดรนำยุทธ สงค์ธนาพิทักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานรักน้องใหม่ที่สำนักงานกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำบลคลองหกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยมีที่ปรึกษามหาวิทยาลัยรองอธิการบดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองห้าและสถานีตำรวจภูธรอำเภอธัญบุรีประธานสภานักศึกษานายกองค์การนักศึกษาและก็แขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานจำนวนมากสำหรับศูนย์ประสานงานรักน้องใหม่จัดขึ้นโดยกองพัฒนานักศึกษาที่มีแนวคิดในการให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเฝ้าระวังแจ้งเหตุด้วยการใช้ช่องทางการสื่อสารที่หลากหลายอีกทั้งยังเป็นการประสานงานร่วมกับชุมชนโดยมีสภานักศึกษาเป็นหน่วยงานหลักร่วมด้วยชมรมนักวิทยุสมัครเล่นและก็รุ่นพี่อาสาสมัครประสานกิจกรรมรักน้องใหม่ทำหน้าที่เฝ้าระวังและแจ้งเหตุมายังศูนย์นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานชุมชนภายนอกช่วยสื่อสารและก็สังเกตการภายนอกสถาบันเพื่อเป็นแนวทางช่วยป้องกันการรับน้องโดยวิธีรุนแรงได้อีกทางหนึ่งอีกทั้งยังสามารถช่วยลดความกังวลและก็ความห่วงใยของผู้ปกครองได้อีกด้วยครับ
ดำเนินการ ออกมาตรการต่างๆโดยนักศึกษาเพื่อนักศึกษา นะครับ ก็มีคอนเซปต์ว่า ให้รักน้องที่ให้มีความสุข นะครับแล้วก็ผู้ปกครองมองแล้วเข้ามาแล้วสบายใจ นะครับโดยมีการเปิดศูนย์มีการรณรงค์ต่างๆ นะครับ